สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า นี่เลย หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดกันมา น้องอิ๋วก็ทำความสะอาด เอาตีนเพิ่นออกเรียบร้อยจ้ะ ก็เอามาต้มให้สุกเด้อจ้า มื้อนี้น้องอิ๋วสิพาพ่อแม่พี่น้องทำเมนูยำเห็ดขานางแบบนี่เลย นี่จ้ะ น้องอิ๋วผัดก็แล้ว แกงก็แล้วก็เลย มื้อนี้ก็เลยสิเปลี่ยนจ้ะ เป็นยำนะจ้า ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า นี่จ้ะ สำหรับวัตถุดิบนะจ๊ะน้องอิ๋วก็จะมีพริกสด นี่ไปเก็บจากต้นมาหมาดๆเลย แล้วก็จะมีมะเขือเทศ มะนาว หอมใหญ่ แล้วก็ขึ้นช่ายจ้า แค่นี้เลย น้องอิ๋วจะนำทุกอย่างไปหั่นก่อนด้วยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปเราก็จะไปทำน้ำยำกันจ้า ขั้นตอนแรกตำพริกกับกระเทียมจ้า ละเอียดแล้วใส่ น้ำตาลทรายจ้า ตามด้วยน้ำปลา อิ๋วบ่ได้มีน้ำกระเทียมดองด้วยจ้ะ ผงนัวนิดหน่อยด้วยจ้า วันนี้น้องอิ๋วจะใส่ปลาร้าด้วย นิดหน่อยจ้า แล้วก็ มะนาว เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำยำ นี่จ้ะ ต่อไปเราก็จะมาคลุกเคล้าทุกอย่าง น้องอิ๋วมีหมูสับด้วยเด้อจ้าวันนี้แม่นไผสิมีปลาหมึกกุ้งก็ใส่ได้เด้อจ้า แล้วแต่สะดวกเลย ใส่หอมใหญ่ของเราลงไป ตามด้วยขึ้นช่าย มะเขือเทศจ้า สีสันสวยงาม ใส่ลงไปเลย ยำเห็ดของเราวันนี้ เมนูที่ไปหามา ต่อไปก็ใส่น้ำยำลงไปเลยจ้า
มีสายแบบนี้
คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน ล้อมวงกินแล้ว โอ้ย คือเอ็ดหนานจังสัน
เลื่อมตาจัง เลื่อมตาไง
อ๋อ เปิดแฟลชมา มาเยบุ๋ม
อร่อยนะ
อร่อยบ่
เอออย่า
เยี่ยมไหม
อร่อยนะอย่าหาทำบ่
เอา
แซ่บเฮ้ย
ลิขสิทธิ์ นี่จ้ะ
มา
แซ่บเมนู อ่า นานๆทีไอ้กินปกติหาบ่ผัดกะแกงบัดมื้อนี้มา เปลี่ยนมั่งยำ แซ่บคือเห็ดเข็มเลยเนาะรสชาติ
กินละเพราะว่าน้ำละ
นี่จ้ะ
ขามันกรึบกรึบขามันเป็นนะคะ ข้างเหมือนเห็ดเข็ม อืมขา
มาเด้อจ้าพ่อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า เมนูแซ่บๆเด้อจ้ะ เมนูที่เราบ่ได้ซื้อเนาะจ้า หาเอง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บคู่มืออยู่ดอกจ้ะ แซ่บแบบนี้ ไปตาเอ็กกินคู่มืออยู่ อ่ะเด้อจ้าน้องอิ๋วกัน
บ่อ้วนน้ำนะ
แม่นเมนู
ถูกใจ
เมนูคนบวกอ้วนพร้อมอยากลดน้ำหนักกินได้คู่มือเลยได้นี่
อืมบ่อ้วน
น่ะ
นิดเดียว
<laughs> ใส่พอ
เอาน้ำนัว
แม่ใส่พอนัวๆซื่อๆ
โปรตีน
เออเอาละจ้า น้องอิ๋วกับสีขอตัวไปกินแซ่บๆก่อนเด้อจ้า ขอลาเพื่อนพี่น้องไปสำนีก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปเนี่ยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีครับกันเร็ว ครับ <laughs>